เล่น Facebook บนมือถือยังไงไม่ให้เปลืองเน็ต สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้กับไฟเช่นเคยค่ะ ในวันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงแอป Facebook ที่ถือได้ว่าเป็นแอปที่หลายๆคนเนี่ยได้เข้าใช้งานกันอยู่บ่อยครั้งค่ะ แต่อาจมีบางครั้งค่ะเมื่อเราเข้าใช้งานแล้วเจอโพสต์ที่เป็นวิดีโอ แล้ววิดีโอนั้นๆก็จะเล่นอัตโนมัติเลย ซึ่งฟีเจอร์นี้นะคะก็อาจจะทำให้ผู้ที่ใช้งานหลาย ๆ คนเนี่ยเกิดความกังวลที่ว่าหากยังปล่อยให้วิดีโอเล่นอัตโนมัติแบบนี้ จะทำให้เปลืองเน็ตบนมือถือหรือไม่ ก็ต้องบอกกันตามตรงเลยนะคะว่าหากเราเล่น Facebook บนโทรศัพท์มือถือ โดยใช้เน็ต 4G หรือ 5G อยู่ แล้วเลื่อนไปเจอโพสต์ที่เป็นวิดีโอ แล้ววิดีโอนั้นๆก็จะเล่นอัตโนมัติเอง ซึ่งการที่วิดีโอเล่นอัตโนมัติเองนะคะ ก็จะทำให้เปลืองเน็ตบนโทรศัพท์มือถือของเราเป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้ค่ะ ดังนั้นค่ะวันนี้ How to Trick จึงมีวิธีการตั้งค่าการเล่นวิดีโอบน Facebook มาฝากทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เลยนะคะ และวิธีนะคะก็สามารถทำได้ง่ายๆตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ ให้เราเข้าไปที่แอป Facebook ค่ะ แล้วเลือกไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แตะไปที่การตั้งค่าค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ค่ะสำหรับโทรศัพท์มือถือ iOS นะคะ ให้เลือกไปที่วิดีโอและรูปภาพค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เปิดโหมดประหยัดอินเทอร์เน็ตค่ะ และแตะไปที่ไม่ต้องเล่นวิดีโออัตโนมัติค่ะ เมื่อปรับการตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะคะวิดีโอก็จะไม่เล่นอัตโนมัติแล้วค่ะ หรือหากเรานะคะกดเล่นวิดีโอวิดีโอนั้นๆนะคะ ก็จะปรับลดความละเอียดให้เราลงอีกด้วยค่ะ แต่สำหรับวิธีของโทรศัพท์มือถือ Android นะคะ ฟ้าได้เขียนไว้ที่เว็บไซต์ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และสำหรับคลิปต่อไปนะคะ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ จะนำอะไรมาฝากกันอีกก็อย่าลืมติดตามไปที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน bugaboo.tv ได้เหมือนเดิมค่ะ